ไปกับคุณ
ก็พอคุณยอมเข้าพิธีเปลี่ยนมานับถือศาสนาตามเราอะท่าทีท่านก็ใจอ่อนลงไปเยอะแล้วนะคะ ฉันคิดว่าในใจของท่านอะก็คงยอมรับคุณเต็มร้อยแล้วแหละ
ผมต้องการให้ท่านสบายใจครับ
ฉันรู้ค่ะ
ผมไม่เชื่อนะครับว่าการที่คนเรานับถือศาสนาต่างกัน จะทำให้เรารักกันไม่ได้
มันไม่ใช่แค่ศาสนาหรอกค่ะแต่มันเป็นความเชื่อ เราสองคนน่ะโตมาโดยที่มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจที่แตกต่างกัน ทำให้เราอ่ะก็มีความเชื่อที่ต่างกัน ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้ท่านกลัว กลัวว่าความรักของเราทั้งสองคนน่ะมันจะไม่ราบรื่น
และคุณเชื่อไหมครับ ว่าผมจริงใจกับคุณแค่ไหน
เชื่อสิคะ
ถ้าเกิดไม่ได้คุณ คอยดูแลตอนที่ผมพักฟื้น คอยเป็นกำลังใจให้ ป่านนี้ผมคงไม่มาอยู่จนถึงวันนี้แล้วครับ จะให้ผมนับถือศาสนาอะไรผม ผมไม่สนใจนะครับ
ก็เพราะผู้กองไม่ยึดติดกับศาสนาแบบนี้ไงคะ คุณถึงทำตามความต้องการของพระกับมะอะโดยที่คุณเองอะก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจ แต่ลองผู้กองยึดติดกับศาสนาสิความรักของเราอะ ก็คงไปไม่รอดตั้งแต่ก้าวแรกแล้วแหละ
ทุกวันเนี่ย ผมอยู่ได้เพราะว่าความรักที่คุณมีให้ ผมจะไม่ปล่อยให้ความรักของเราสะดุดลงง่ายๆ เพราะครอบครัวคุณมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่แตกต่างจากผม
พระกับมะบอกว่าความรักของหนุ่มสาวอะค่ะมันเต็มไปด้วยอารมณ์และความรู้สึก แต่ชีวิตคู่อะมันจะต้องมีส่วนอื่นๆมาประกอบด้วย เพราะว่าอารมณ์และความรู้สึกอะ มันไม่มั่นคงมันแปรปรวนง่าย
พระพุทธเจ้าทรงตรัสเหมือนกันว่า บนโลกเนี้ย ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ มีเกิดก็ต้องมีดับ
อ้าวพ่อครู มาเยี่ยมแอร์เหรอคะ
อืม
อยู่ห้องทางด้านนี้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอบใจนะ
ค่ะ
นี่แหละตัวการที่ทำให้ผมหัวเสีย ผมกักขังตัวไว้สอบสวน ไอ้หน้าอ่อนก็หาว่าผมมาซีซัวจากชาวบ้านมาสอบสวนทำให้เขาเดือดร้อน ผู้การก็ปล่อยตัวทั้งๆที่โต๊ะครูเคยมีประวัติก่อความรุนแรงในสมัยหนุ่มๆ หลานคู่นี้หาว่าผมทำเกินกว่าเหตุ แต่ผมว่าไอ้หน้าอ่อนมันจะช่วยเพื่อนมากกว่า ผู้การก็แบบ สนับสนุนหลานเหลือเกิน
ไม่ใช่นะคะผู้การอุมากับรันน่ะ เขาไม่ได้เป็นอาหลานกันจริงๆหรอก
เฮ้ยแอร์แอร์ปล่อยเว้ย มันเป็นอะไรของมึงวะ ฝันร้ายเหรอ
งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนแล้วกันค่ะ
ตอนแรกที่ฉันตัดสินใจกลับมาที่นี่นะ คนแรกที่ฉันนึกถึงคือนายวะ วันแรกที่ฉันไปทำงานน่ะ ฉันเดินผ่านลานหน้าเสาธงเว้ยฉันนึกถึงตอนเด็กๆอ่ะ สมัยที่เราเคยวิ่งเล่นด้วยกัน มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดเลย นายจำได้ไหม เราเคยสาบานเป็นเพื่อนตายกัน
คำสาบานของเด็กสิบขวบ แกจะจำมันทำบ้าอะไรวะ
เพราะมันเป็นความทรงจำที่มีค่าที่สุดในชีวิตฉัน และฉันเลือกที่จะจำมัน
แต่ในสมองของฉัน ภาพที่ฉันเห็นคือ ภาพตอนที่ป้าถูกยิงตาย ฉันกับนายไม่ควรเป็นเพื่อนกันด้วย
ไอ้เรื่องนั้นเหรอ ที่ทำให้แกตัดสินใจเข้าร่วมกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบอ่ะ
นั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่เป้าหมายสูงสุดอะ คือเราทำเพื่อแผ่นดินเกิด
มันก็เป็นแผ่นดินเดียวที่กูเกิดนี่แหละวะ แผ่นดินเดียวกับที่เราสองคนเคยจับมือวิ่งเล่นด้วยกันตอนเด็กแล้วทำไมวะ พอโตขึ้นมาต้องใช้สองมือเดียวกันเนี่ยจับปืนวิ่งไล่ยิงกันด้วยอะ
แกเกิดที่นี่ แต่บรรพบุรุษของแกไม่ได้เกิดที่นี่ บรรพบุรุษของพวกแกเข้ามาลุกรานบรรพบุรุษของพวกฉันแล้วก็ออกลูกออกหลาน มากดขี่ข่มเหงพวกของเรา
ไอ้แอร์ นี่แกเอาความคิดนี้มาจากไหนวะ
มึงไปสืบค้นประวัติศาสตร์แล้วมึงมาบอกว่ามันใช่หรือไม่
กูก็ไม่รู้หรอกว่าประวัติศาสตร์จริงๆเป็นไงเว้ย ประวัติศาสตร์ใครจะเขียนก็ได้ มันแล้วแต่แต่ละคนเชื่อเว้ย แต่กูเชื่อเหตุการณ์ปัจจุบัน ไอ้แอร์มึงลองคิดดู สมัยก่อน ก่อนที่บ้านเมืองนี้จะลุกเป็นไฟอ่ะผู้คนที่เนี่ยอยู่กันอย่างสงบสุขตามอัตภาพ แล้วมึงลองดูตอนนี้ดิ
กูทำเพื่ออุดมการณ์
กูก็มีอุดมการณ์เพื่อบ้านเกิดเหมือนกันเว้ย แต่กูต่างกับมึงตรงที่ กูอยากให้บ้านเกิดของกูกับมึงเนี่ยมีแต่ความสงบสุข
มึงพูดได้นี่ พวกมึงพูดได้เพราะพวกมึงถืออำนาจปกครองพวกกูอยู่
ไอ้แอร์ กูไม่สนใจหรอกเว้ยว่าใครจะปกครองแผ่นดินนี้ กูแค่อยากให้แผ่นดินนี้ มันมีแต่ความสงบสุขสันติ ที่สำคัญนะนะ กูไม่เคยมองมึงเป็นคนอื่น คนทุกคนที่เนี่ยคือคนแผ่นดินเดียวกัน ไม่มีพวกกูไม่มีพวกมึง มีแต่พวกเราคนบ้านเดียวกัน ไอ้แอร์ ถ้ามึงยอมบอกรายชื่อ ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ มึงจะได้รับการหย่อนโทษ มึงเชื่อกู แล้วพอมึงออกมาเนี่ยนะ
มึงไม่ต้องพูดแล้วกูไม่อยากฟัง มึงออกไปได้แล้วไป
ไอ้แอร์
กูบอกให้มึงออกไป
คนพวกนี้ถูกปลุกระดมปลูกฝังความเชื่อแบบสุดโต่ง ความเชื่อที่ว่า จะยอมตายไปพร้อมกับความลับเป็นเรื่องลูกผู้ชาย มิตรภาพในตอนเป็นเด็กของคุณไม่สามารถช่วยเขาได้หรอก ถ้าเกิดคุณคิดจะช่วยแผ่นดินเกิดของคุณ ร่วมมือกับผม
ร่วมมือยังไง
ปล่อยเขาไป แล้วเราก็สะกดรอยตามไม่นานหรอกนะ เราก็จะพบกลุ่มโจรกลุ่มนี้ ผมเชื่อว่ากลุ่มโจรกลุ่มนี้คงต้องส่งคนมาตามล่าฆ่าปิดปากเขาแน่
แต่ทำอย่างเงี้ย เท่ากับใช้เขาเป็นเหยื่อล่อนะ
หรือว่าคุณจะใช้มิตรภาพตอนเด็กของคุณเป็นโอกาสในการกวาดล้างกลุ่มโจรกลุ่มนี้
มันไม่ใช่เพราะเขาเป็นเพื่อนผม ผมแยกแยะออก ระหว่างเรื่องหน้าที่กับเรื่องส่วนตัว ถ้าทำแบบนี้ มันทำให้เขาเสี่ยงเกินไปนะครับผู้กอง
เขาก็ถึงฆ่าคนอยู่แล้วนี่ทำไมอ่ะจะเพียงช่วยเราจับกุมกลุ่มโจรนี้ไม่ได้ไง
ถึงเขาจะเป็นผู้ก่อความไม่สงบแต่เขาเป็นคนเหมือนกันนะครับ คนทุกคนมีค่าเหมือนกัน
จริงค่ะ ชีวิตทุกคนมีค่าเหมือนกันหมด แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคนคนนั้นด้วย เอกราชมาที่นี่เพื่อเป็นครู มาสร้างคุณความดีให้กับเด็กๆ แต่เพื่อนของคุณกับพวกฆ่าเขาตาย ฉันถามหน่อยเถอะค่ะ คุณค่าของเพื่อนของคุณน่ะ อยู่ตรงไหน
ดูลูกไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ เพลงกล่อมเด็กภาษามาลายูนะคะ
เพราะดีนะคะแต่ว่าฟังดูเศร้าจัง
เป็นเรื่องราวน่าเศร้าของบรรพบุรุษเรานะคะ เนื้อหาของเพลงบอกเล่าถึงความขมขื่นในอดีตของชาวมาลายูที่เคยถูกคนไทยกดขี่ทำร้าย
อ้าวคุณหมอ มาเมื่อไหร่คะเนี่ย
เมื่อกี้นี่ค่ะป้าพอดีจะมาตรวจสุขภาพเจ้าตัวน้อยหน่อยอะค่ะ
ขอบคุณนะคะเชิญค่ะ ต่อไปไม่ต้องลำบากมาแล้วนะคะ กาบีอ่ะต้องถูกปล่อยตัวออกมา ให้เขาพาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลเองก็ได้ มาแล้วกาบีมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไปไหนอีกล่ะ
จะไปหาอับดุลลอฮ์นะครับเนี่ย
อย่าเพิ่งไปเที่ยวไหนอีกเลย ตอนนี้เพิ่งถูกปล่อยตัวออกมา เดี๋ยวเกิดเรื่องขึ้นมาลูกเมียเราจะลำบาก ดูอย่างโดเลาะสิไม่น่าจะโดนจับเลย
แม่เอาอีกแล้ว
ผมไปก่อนนะครับแม่
ข้อข้าเป็นห่วงลูกข้านี่
ไอ้แอร์ มันส่งขึ้นมาละ พวกเราคงต้องรีบหาทางกำจัดมัน ไม่อย่างนั้นอ่ะพวกเราจะถูกจับกันหมดแน่
อืม เราจะวางระเบิดพร้อมกันสองจุด เพื่อล่อให้พวกตำรวจ